เจออีกแล้วว้า
ไปคือหมานแท้
นี่ น้องอิ๋วเห็น อืม
เฮ็ดหยังน้อเออเก็บผู้เดียวบ่เอิ้นเลยน้อ จุจุจุ <laughs> โอ้ย
เจอเห็ดอีก
มาเจออีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ เอาน้องอิ๋ว
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพากันมาหาเลาะเก็บเห็ดอีกคือเก่าพ่อแล้วพ่อพี่น้องเปิดเบิ่งแม่ ดอกกระหังขึ้นบ่พร้อมกันพี่
แม่นครับ
แม่นเบิดพี่พี่
อุ้ยเห็นแต่หัว
พี่ นี่จ้ะคุณ
โอ้ยสีดอกนี่
ยาวมาฮอดพี่เลยนี่ เห็ดปวกอีกคือเก่าพ่อพี่น้องจ๋าสวยเนาะ นี่ มาอยู่เจอเองอีกแล้วคลิปนี้ <laughs> มาลุยกันเลยพ่อพี่น้องบ่เป็นการรอช้าเพราะว่าฟ้าวเก็บแล้วก็ฟ้าวไป สูตรเดิม สูตรเฮาฟ้าวเก็บฟ้าวไป อืมอุ้ยตัวนี้เป็นแน่นนิดนึงกับบ่เป็นอย่างจ้ะ สูตรเฮานี่มันฟ้าวเก็บฟ้าวไป ที่ที่ยังบ่เห็นเลยนี่ทางนี้เห็นแค่สี่ดอกนี้
มันเปิดออกเลยเนาะ
ย่างมา เออมันอยู่ข้างล่างมันขึ้นบ่สุดอยู่จ้ะ สวยอ่ะ อุ้ยห่า แล้วก็สี่ดอก อืม กลุ่มนี้ สวยมาก แบบนี้เลย ไหนว่ามือใหม่นี่ขึ้นอีกแน่อยู่นี่ มาส่องเบิ่งอีก นี่ ป๊าดดอกนี้
ดอกใหญ่กว่าหมู่
ยังบ่หมดเด้อพี่เพิ่นมาขึ้นอีกทางพี่
ป๊าด บักงามเลยมื้อนี้
ออกบ่ค่อยหลายแต่ว่าสวยเนาะ
แม่นครับ
อืม อืม อุ้ย เต็มไปหมดเลยผู้ยาวไปเลย หมู่เดียวกันอุ้ยยังน้อยอยู่เนาะพี่ฟิล์ม
แม่นยังมีน้อยอยู่
แม่นจ้ะฉันบอกบอกแล้วมีดินแตกๆนี่ออกอีกแท้ๆแหละน้องอีว่านะ เอ้าอันนี้น่ะสิเป็นหัวเพื่อนละ หางกำลังตามมา เอาเลย อืม อันนี้เป็นลาเลยด้วยจ้ะ ตัวไหนเป็นลาเราบ่เอา หมู นั่นหรอกเนาะถ้าได้แบบนี้ก็สิค่ะ บ่ต้องบานแหง บานพอสุกนี่ก็พอ
เอ้ย เพิ่นขึ้นเบียดกันเนาะ
ตรงนี้
<laughs>
ช่วงนี้รักสามเศร้ากำลังฮิตช่วงนี้ อืม มือนี้ค่ะถ้าดอกซ้ำนี้ค่ะถ้าดอกซ้ำนี้ทั้งหมู่ค่ะแนมบ่เห็นแน่นอน ถ้ามีดอกใหญ่สักดอกสองดอกให้เราเห็นค่ะโอเคอยู่ อืม
หินบ่
อะไรสักอย่าง อ๋อ ต้นไม้ โอ้ย มาเลย อยู่ยังไงจ๊ะ
<laughs>
โอ้โห
โอ้ยพญาเห็ดปวก
หัวหน้าบอดอกนี่ใหญ่เบ้อเลย มาเบิ่งผลงาน หมูนี่อุ้ยสวยเนาะ บ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าสวยมากๆบ่ได้เลี้ยงพ่อแม่พี่น้อง
แม่นครับ
บ่ได้เลี้ยง ดอก งามแฮง นี่เลย นี่จ้าโอ้ยไป ไปย่างเลาะกันต่อพ่อพี่น้องจ๋าบ่ได้ยอมแพ้เด้อ เจออีกแล้วว้า
ไปคือหมานแท้
นี่ น้องอิวเห็นแต่ไกลนี่มันบานนี่จ้ะพ่อพี่น้องจ๋านี่เห็นโตบานนี่บัดนี้โตจุ่มน้อยๆค่ะเต็มเลยในป่านั่นเต็มเลยแต่ว่าเพิ่นอยู่ในป่าแนมยากนิดนึงจ้ะต้องเปิดพ่อพี่น้องนี่มาเพิ่นจ้ะ
อ่า
นี่ยาวมาถึงนี่เลย ย่างมันอีกหน่อยนึงเด้อจ้ะเมื่อกี้นี่เก็บอยู่ทางนั้นนี่พี่ฟิล์มเบิ่งใกล้ๆก็ได้นี่จ้ะเห็นบ่นี่
มันหัวน้อยๆอุ้ยแนมยากคัก
น้อยๆนี่นี่นี่ นี่แล้วก็ทางนี้พี่ฟิล์มนี่ นี่ นี่ยาวมานี่แล้วหนูเต็มเลยอู้เต็มเลยพ่อแม่พี่น้อง เต็มเลยอ่ะพี่ฟิล์มเยอะมากพ่อพี่น้องจ๋า บอกเลย แต่ว่าเดี๋ยวน้องอิ๋วก็พี่ฟิล์มไปช่วยกันเปิดก่อนเนาะแต่ค่อยมาแพนเบิ่งกันว่าหน่อยหลายสำใดแต่เท่าที่แนมเบิ่งจากตาเปล่านี่บอกเลยว่าเยอะแต่ว่าแนมยากนิดนึงดอกมันน้อยอ่ะตรงไหนมีทุกไส้เลยมีทั้งบานทั้งจูมทั้งน้อยพ่อพี่น้องจ๋า
แม่นครับ
เฮ้ย มานี่
ตัวใหญ่แล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้วเพิ่นบ่ค่อยหยอกเลยเด้ <laughs>
เจ้าถิ่นพ่อพี่น้องจ๋าไป นั่งค่ะสิเก็บเฮ็ด <laughs> มาพี่ฟิล์มมาช่วยกันเปิดก่อนเลยเดี๋ยวค่อยแพนให้พี่น้องเบิ่งว่าหน่อยหลายสำใดนะจ๊ะ เปิดคร่าวๆเสร็จเรียบร้อยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋าเบิ่งจากที่รกๆก็คือแปลนเบิดเลยบัดนี้มาเดี๋ยวอิวพาเบิ่งใกล้ๆ ประมาณนี้จ้าว่าพี่น้องจ๋าที่จริงแล้วก็เยอะมากๆเลยด้วยจ้ะแต่ว่ากันยังว่าแหละเพิ่นแนมยากนิดนึงนี่อยู่ในป่าหญ้าพูไปว่าพี่น้องจ๋า บอรีรอ งัดกันเลยจ้า เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาลุยกันเลยจ้า โอ้ย ดิน ทดลองดึงเบิ่งเมื่อกี้นี่เผื่อได้ สรุปก็คือดินแข็งเด้อ อืม ยังบ่พ้นดิน
ไหนดอกน้อย นี่
ดอกมันสิแนมยากนิดนึงเนาะ อืม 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 ขาเป็นแมง อืม มันติดหากอันนี้นะ สามดอกอุ้ย
เห็นสองเนี่ยเมื่อกี้
โอ้ยสวยมาก อยู่ดอกเดียว ดอกเดียวแบบอ้วนๆบ่มีไผแย่งสารอาหาร
<laughs>
โอ
อุ้้ย
มาสองดอกนี้ นี่ก็อ้วนขนาด โอ้ย มา เบลอเลย อ่า เดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้วจ้า นี่ ทั้งจูมทั้งบานสงสัยออกก่อนหมู่เนาะ
แม่น
ตัวบาน สวยมาก อยากเก็บแต่แบบนี้ดิ
นางงามของมู <laughs>
มา เบิดเรียบร้อยมาพี่น้องจ๋าแปลนเอิดเติดบ่บัดนี้ จากฮกๆเมื่อกี้นี่ นี่จ้ะ มาผลผลงานของเฮากัน
อืม
นี่เลย เดี๋ยวสิเอาขึ้นมาให้เบิ่ง เยอะมากเลยเด้อจ้ะ ผสมบานตูมนี่ เห็นบ่ สวยไหม ในกล้องสวยไหม สวย <laughs> มา
สุดยอดเลย
อ่ะ คลิปนี้น้องอิ๋วกะลาพี่น้องก่อนกันละกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวพากันไปหาเลาะอีกเด้อบ่ได้ยอมแพ้
แมนแมน <laughs>
<laughs> อ่ะน้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มเลยค่ะครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ